นายตัวเองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะพาทุกท่านไปดูสวนของพี่อะไรนะ
พี่โอ
พี่โอ
ครับ
<laughs> ของพี่โอที่ระยองนะครับนะเป็นทุเรียนเล็กนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้เรื่องทุเรียนเล็กกัน
ครับ
ก็คือว่าสวนเนี้ยอ๋อตอนแรกเป็นสวนยาง
สวนยางโค่นยางวางระบบน้ำเองปลูกเองแต่ช่วงแรกกับพี่โอไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
พี่โอไม่มีเวลาว่างพี่โอไปทำติดภารกิจต่างจังหวัด
เอาไปต่างจังหวัด
พี่โอก็เลยใช้ คนงาน
คนงานทำ
คนงานมาคือใช้เงิน
เอาใช้เงิน <laughs> ใช้เงินก็คือจ้างคนงานนะ
<laughs> ใช้เงินเดินทางใช้เงินเดินทางแต่ปัญหาที่พี่โอเจอก็คือ
เป็นไงพี่
เงินที่ใช้ไปไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มค่า ก็คือสวนตอนแรกที่คุยที่ผมได้สอบถามพี่โอนะแต่พอดีพี่โอไม่ว่างติดงานอยู่
กับ
สอบถามพี่โอคือสวนนี้ตอนแรกมันโทรมมากเลย จากที่ไม่ได้มาทำเอง
คืออย่างนี้อย่างแรกที่ผมมาเห็นโอไปตามผมเพื่อนเพื่อนก็คือรุ่นเดียวกันเพื่อนเพื่อนมาช่วยเราแก้ปัญหาหน่อย
อ่า อ่า อ่า
ถามปัญหาแล้วก็บอกสวนโทรมมากผมมาดูที่แรกผมก็คิดว่ามันจะโทรมนั้นเพราะผมเองก็มาช่วยเขาวางระบบน้ำมาวาง
อืม
การวางต้นอะไรทุกอย่างคือเราช่วยกันแต่ต้นมาตั้งแต่ขุดบ่อจนมาเป็นต้นเล็กจนปลูกเสร็จ
อ่า อ่า
หลังจากนั้นพี่โอก็เขาใช้เงินเดินทาง
อ่า
ใช้เงินเดินทางได้ประมาณสัก2 ปี
ครับ
ผลผลิตที่เห็นผมมาถึงอุ้ยอะไรเนี่ยจากเห็นว่าแรกๆเราปลูกอย่างสวยๆเลยนะ
อ่า
มาถึงคือหนึ่งเหลืองต้นนู้นก็จะตายต้นนี้ก็จะตายแล้วไปก้านธูปหมด
เหลืองหมดเลย ทั้งสวน หมดเลย
ทั้งแปลง
ทั้งแปลง
ใช่
และนี่คืออันนี้คือที่เห็นหรือแก้ไขแล้วนะบางส่วนนะพี่นะ
อันนี้แก้ไขมาประมาณ8 เดือนเลยละ
8 เดือน
ประมาณ 8 เดือน8 เดือนประมาณนั้น
8 เดือนก็มีต้นที่ต้องปลูกใหม่ได้ไหม
หนึ่งคือต้นไหนที่ผมบอกว่ามองไม่ดีผมไม่ถอนทิ้งปลูกใหม่เลย
อ่า ปลูกใหม่
ใช่
แล้วที่เหลือไหนที่ฟื้นได้ก็คือฟื้น
ต้นไหนฟื้นได้ฟื้น
อย่างสภาพที่เห็นนี่คืออันนี้คือต้นฟื้นเนาะ
ครับส่วนมากจะเป็นฟื้นมาแล้ว
แล้วก็จะมีต้นปลูกใหม่ด้วยบางส่วนอะไรพวกนี้ฟื้นหลายต้นเลย
ครับ ครับ
นะสภาพใบโอเคเลยนะพี่เนาะสวยเขียวเข้มดี
คือหนึ่งพี่โอ๋เขาหลังๆนี่จากเกกลับมาจากการทำงานต่างจังหวัดมาแล้วเนี่ยพี่โอ๋มาดูแล
อ่า
100% แล้วก็มาถามแนวทางเราอย่างแนวทางผมมาถึงวันแรกผมเห็นสภาพนี่โซมากเลย
อ่า อ่า อ่าแล้วพี่แนะนำอะไรเขา
อย่างแรกเลยบอกพี่โอ๋มึงอย่างแรกนะมึงเอายูเรียไปลงก่อนเลย
ยูเรี
ใช่
ยคือ
ยูเรียคือ
4600
4600 ของยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้
อ่ะอย่างผมอย่างนี้นะผมให้พี่โอลงไปประมาณ
ลง
ตัวละ3 ขีด
เพื่อ
ดึงรากมาก่อน
ดึงราก
ดึงรากมาก่อนดึงรากมาก่อนปุ๊บเอายูเรียดึงรากมาปุ๊บ
กระชากใบ อ่า
ใบ
อ่า
ฉีดอยู่3 ตัว
สามตัวตัวไหน
ผลิตภัณฑ์ที่ผมเลือกให้ใช้ก็คือ3 ตัวนี้
ตัวเดิมเหมือนเดิมอีกแล้ว
มามัน
เฮ้ยทำไมมันใช้ดีทุกสวน
คือ อย่างนี้ครับ
อันนี้นะ
คือเราทดลองกับต้นเล็กไม่ว่าจะเป็นดอกทุเรียนหรือลูกทุเรียนสูตรนี้ผมบอกแล้วทุเรียนมันมีไม่กี่สูตรหรอก
อืม
มีไม่กี่ตัวหรอกคือที่ผมแนะนำก็โอ้นำตัวนี้มาเลยอพอลโลสาลาย
อพอลโลตัวนี้เป็นสาหร่ายนะพี่นะอพอลโลนะ
ครับสาลายนำเข้า
เป็นสาหร่าย
แล้วก็นี่ครับอะมิโนโอมินา
อ่า
แล้วพระเอกหลักที่ทำให้ใบเขียวสดใสหรือใหญ่เนี่ยก็คือ
Enjoy
Enjoy
ตัวนี้อ๋อนี่ได้ทั้งลูกทั้งใบเลยนะพี่เนาะ
คือจริงๆอ่ะตัวนี้นะฮะ อย่าง Enjoy ตัวเนี้ยฉีด ได้ทั้งลูกได้ทั้งใบ
อืม
มันมีธาตุอาหารเพียงพออยู่ในตัวนี้อยู่แล้วเรา คิดค้นจนได้สูตรดีมาแล้ว
ตัวนี้ดีใช้ทั้งลูกทั้งใบ
สำหรับ Enjoy ใช่
ครับผม
ต้นก็เห็นที่สวนนะ
พอคลิปก่อนก็
ลูกก็ใช้ Enjoy
enjoy แล้วกันเลย
ลูกสวยนะ
สวยสวย
มันมีฮอร์โมนสำหรับทุเรียนครบถ้วนอยู่ในนี้
สามตัวนี้หลักๆกันนะเนี่ย
ใช่พอฉีด3ตัวนี้พอได้ใบมาพอได้พอให้โอฉีดไอใส่ไม่ใช่ฉีดใส่4600มาสัก 15 วัน
อ่า อ่า
ผมก็เลยให้โอไปซื้อปุ๋ยปลาเท้า1630มาดึงรากกระชากใบอีกครั้ง
เดี๋ยวนะ1630นี่มันเป็นอินทรีย์เคมีป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อมันคืออินทรีย์เคมีใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอินทรีย์เคมีใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งครับอินทรีย์วัสดุของปุ๋ยปลาเท้าสูงมากถึง
อ่า อืม
30%
ที่ผมได้ยินมาก็ 30% แหละแต่สวนผมมันยังไม่ได้ลองเดี๋ยวผมต้องลองนะของปลาเท้าเนี่ย
ใช่ ของเขาดีจริงๆอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วก็ของเขาดีผมได้ทดลองแล้วมันดีจริงๆก็เลยแนะนำ
ใช่ แต่เราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรใช่ไหมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์
ต้องขอหน่อยแล้ว
ก็แล้วแต่แล้วแต่นี่โปรโมทให้แล้ว
แล้วแต่แล้วแต่ละกัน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 
<laughs> ก็ขอแล้วกันไม่แต่ของมันใช้ดีด้วยคือมันขายตัวมันเองด้วย
คือถ้าใช้ไม่ดี
อ่า
เราไม่กล้าแนะนำให้เขาใช้เพราะหนึ่งมันจะเสียกับเราด้วย
ใช่ อ่า
อันไหนที่ดีแนะนำอันไหนที่ไม่ดีไม่แนะนำดีกว่า
นะงั้นดีกว่า
เอาคุยกันอย่างนั้นอันนี้ของเขาดีจริงๆ
ส่วนเขาจะจ้างเราหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่เขา
ไม่ต้องจ้าง
ไม่ต้องจ้าง
ผมไม่ขอให้
ของดีเราโปรโมทให้
ไม่ต้องให้จ้างครับขอปุ๋ยฟรีหน่อยก็ได้ปุ๋ยฟรี
ขอปุ๋ยฟรี <laughs> ไม่ใช่หรอกเอางี้
หยอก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 
ของดีไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไหนนะถ้าเกิดของดีเราช่วยเต็มที่
อ่ะ ครับ
ถ้าเกิดใช้แล้วเห็นผลนะชาวสวนใช้แล้วบอกว่าโอเคอย่างเนี้ย
อ่ะ
แบบงั้นดีกว่าโอเคแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูสวนกันดีกว่าพี่ว่าต้นไหนฟื้นได้บ้างต้นไหนฟื้นไม่ได้บ้าง
ได้นะ
ต้นไหนฟื้นได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างต้นนี้
ครับ
อันนี้จากสภาพโทรมก็ฟื้นขึ้นมา
ฟื้นมา
ค่อนข้างดีเลย
ใช่
เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับไปดูเรื่อยๆต้นนี้
นี่อย่างตัวนี้ด้วยนี่ใกล้ๆนี่เลยนี่
อันนี้คือเป็นยังไงนะพี่
เนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> คือสภาพที่ผมเห็นน่ะ
อ่า
อาจจะโดนทำร้ายมาแล้ว
อ่า
อาจจะเกิดการแตกรากใหม่มาเห็นแตกใบใหม่มาแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่อย่างเงี้ยผมแนะนำให้โอก็เลยแบบเดี๋ยวผมจะให้แนะนำเขาถอนทิ้งเลยดีกว่าเพราะสภาพรากเขาไม่ดีแล้วใช่ถอนทิ้งปลูกใหม่เลยหรือถ้ากลัวปลูกข้างๆ
ถอนทิ้งปลูกใหม่ง่ายกว่า ไอ้นี่คือมันเป็นค่อนข้างแรงแล้วเนาะ
มันเป็นค่อนข้างแรงแล้ว
มันฟื้นยากกันนะ
มันไม่ได้ฟื้นยากอะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพื่อน
มันเสียเวลา
ซื้อต้นใหญ่มาเลยดีกว่าสัก250 300เงี้ยมันก็ต้นแบบประมาณนี้แหละ
จบกว่าเนาะ
จบฝาครับ
อันไหนเพราะทุเรียนอ่ะไอ้ต้นที่ฟื้นได้มันก็มีแต่ต้นที่ฟื้นไม่ได้เลยมันก็มี
ใช่ คือเราต้องดูสภาพโดยรวมก่อนถ้าสภาพโดยรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันสภาพดีทั้งหมดถอนทิ้งดีกว่า
นะง่ายกว่า
ถอนทิ้งดีกว่า
แล้วเราไปดูต้นฝั่งนู้นหน่อยพี่
ได้ครับ
อย่างต้นนี้ก็ฟื้น
มันฟื้นหมดแล้วฮะ
ใช่ฟื้นสวยเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะเขาจะถามผมว่าเอ้ยทำไมผลิตภัณฑ์ใช้อะไรบ้างนี่แค่นี้แหละครับ
นะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
พอเราใช้โอเมน่าอัลบาโลเอนจอยแล้วใช่ไหม
อ่า
หลังจากดึงยอดได้ทุกยอดแล้วเนี่ย
พอใช้3ตัวเนี้ยแล้วดึงยอดได้ทุกยอดยังไงต่อพี่
ถอดออกเหลือเอนจอยตัวเดียวพอ
ถอดออกคือไม่ต้องใช้2ตัว
ไม่ใช่ทั้งโอเมน่าโอบาโลเหลือเอนจอยตัวเดียวยืนพื้นมาเลยแล้วก็ยาลายาแมลงตามสภาพอากาศ
ให้ใช้ Enjoy ตัวเดียว อันนี้สูตรวิธีการใช้นะครับก็คือว่า
ครับง่ายๆ
ช่วงดึงรากกระชากใบเนี่ยตัวนี้ให้ใช้3ตัวเนาะถูกต้องไหมที่ผมพูด
ครับ ครับ
ก็คือมีตัวอพอลโล
ครับ
แล้วก็ Enjoy
ครับ
แล้วก็
โอมินะ
โอมิน่า
ครับ
นะครับอพอลโลก็คือสาหร่ายนะครับส่วน
ครับ
Enjoy ก็เป็นธาตุอาหาร
ธาตุอาหารครบถ้วนอยู่ในนั้นแหละ
ธาตุอาหารครบถ้วนแล้วก็อีกตัวหนึ่งโอมิน่าก็คืออะมิโนคือมันคล้องจองนะอะมิโนโอมิน่านะครับ 3 ตัว
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
แล้วก็ส่วนปุ๋ยก็ใช้เป็น46 4600เป็นยูเรียตอนแรกนะ
ครับ ครับ
ไอช่วงที่ใส่กระชากใบแล้วหลังจากนั้น15วันให้ใช้เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
1630ของป้าเท้า
1630ของปลาเท้าก็คือเป็นอะไรนะอินทรีย์เคมี
ใช่ครับ
ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้
โอเคไม่เป็นไร
เนี่ยจะได้อาจารย์หลายๆคนเนี่ยก็เดี๋ยวก็อนาคตจะพูดคล่องขึ้น
โอเคได้ครับ
นะครับสูตรก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วทีเนี้ยหลังจาก15วัน
ครับ หลังจาก15วันเพื่อใบออกมาเพื่อเริ่มเกี่ยวกับเพสลาดใช่ไหม
พอเป็นตลาดแล้วไงต่อพี่
เพสลาดอยู่ประมาณสักอีกเดือนหนึ่ง20ถึงเดือนหนึ่ง เราจะใช้อีกครั้งหนึ่งคือของปลาเท้าอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นสูตรเสมอ7
ของปลาเท้า
7 7
อันนี้ทางดินก่อนนะครับก็คือตอนแรกใช้4600แล้วก็ใช้16
ครับ
3 30ใช่ไหม
1630
1630 1630 15 วันนะครับหลังจากนั้นก็ให้ใช้เป็น
ครับ 777
777นะครับ
อินทรีย์เคมีเหมือนกันของปลาเท้าครับ
หลายท่านอาจจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ครับ
30วันครั้งแต่ที่เราแนะนำ15วันเพราะอะไรพี่บอกเลย
คือช่วงแรกอะผมอะคือที่ให้เขาบูตมันที่แรกคือต้นเขาโทรมมากใส่ยูเรียไปก่อน
อ่า อ่า ครับผม
แล้วหลังจากนั้นมาตบ1630เพื่อจะบูตใบแรกให้มามากที่สุด
อืม
พอได้มามากปุ๊บเนี่ยเราก็จบแล้วพอใบหน้าใบต่อไปก็เหลือแค่ 1630ก็พอเพียงพอสักเดือนหนึ่งใส่ครั้งก็ได้
ก็ง่ายแล้ว 1630ก็ อืม
พอเดือนหนึ่งใส่ครั้งพอใบออกมาเรียบร้อยเพื่อพอใบเข้าเพสลัด
อ่า
หรือพอเราอยากจะขยายใบหรือนู่นนี่นั่นเราก็ใส่เป็นสูตรเสมอ777ของปลาเท้าอีกครั้งหนึ่งอันนี้อย่างส่วนเนี้ยผมจะให้เขายืนอินทรีย์เคมีล้วน
โอเค อ่า
ล้วนๆยาวๆไปเลยยันเอาดอกเลย
ถ้าเคมีอย่างเดียวไม่ดี
มันดีไหมมันก็ดีนี่แหละแต่ว่าสวนก็สภาพเขาโทรมมาไง
อืม
โทรมาผมอยากให้ยืนแบบนี้เพราะปลาเท้าอ่ะมันก็ปุ๋ยของปลาเท้าอ่ะมันก็เปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีได้เลยเพราะหลายๆสวนใช้ปลาเท้าอย่างเดียวก็มี
อืม เพราะว่าปลาเท้าผมได้ยินมาด้วยว่าไอ้นั่น 30% เลยเนาะไอ้อินทรีย์วัตถุอะ
ใช่ ใช่ครับ
30% แล้วทำไม่ได้แบบทำจากพวกดินอะไรพวกนี้ด้วย
มันทำมาจากกระดูกและหนัง
ทำจากกระดูกแล้วก็หนัง
วัวใช่ครับ
ใช่แล้วก็ทีนี้ผมถามพี่นิดนึงอย่างต้นขนาดเนี้ยถ้าเกิดเราใส่เอาตัวเอา4600ก่อนนะ4600เราควรจะใส่ประมาณไหน
1600ผมแนะนำให้ใส่แค่3 ขีด
3 ขีดต้นประมาณนี้3 ขีดนะครับอันนี้คือเคมีนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอใส่เป็น1630ใช้เท่าไหร่พี่
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะครับหลังจากที่เป็นอินทรีย์เคมีก็ใช้ครึ่งกิโล
ครับ เนี่ยผมต้นลักษณะเนี่ยผมได้ยืนเข้าประมาณแค่ครึ่งกิโล
ไม่เกินนี้เนาะ
ครับ
แล้วหลังแล้วตัวสุดท้ายอะไรนะ777
ใช่
777ปลาเท้าใส่ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ครึ่งกิโลเหมือนกันครับ
ประมาณครึ่งกิโล
ไม่ต้องเยอะ ไปเรื่อยๆครับยืนพื้นไปเลยประมาณสักครึ่งเดือนไอ้เดือนหนึ่งดีกว่าเดือนหนึ่งครับ
ก็คือใส่ตัวนี้ยืนพื้นไปเลย เดือนหนึ่งเนาะ อันนี้พูดถึงต้นนี้อันนี้กี่ปีครับเนี่ย
อันนี้อยู่ประมาณจะเข้า3 ปีแล้วนะใช่ไหม
จะเข้า 3 ปีเนาะ
จะเข้า3 ปีแล้วครับ
อาจจะเข้า3 ปีก็ใส่ประมาณนั้นเลยนะครับใส่เคมีแล้วก็เคมีอินทรีย์ตามนั้นเลยแล้วก็ส่วนทางใบก็ที่บอกเมื่อกี้มีอพอลโลโอมิน่าแล้วก็เอนจอยนะครับ
ครับ คือครั้งแรกถ้าได้ใบมายังได้ไม่ทุกยอดเนี่ยเราฉีดซะอีกครั้งหนึ่งให้ได้มาทุกยอดได้สมบูรณ์ก่อน
อ๋อสี่ครั้งหนึ่ง ให้ได้ใบก่อน
พอได้มาปุ๊บเนี่ยพอเป็นฝักดาบ จะเข้าไปตลาดเนี้ยเราก็ใส่ Enjoy ตัวเดียวหรือบางครั้งนะครับเติมอีกอย่างนึงก็ได้คือแคลเซียมโบรอนแค่นั้นเอง Enjoy แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นไม่ต้องเยอะ
แคลเซียมโบรอนด้วย ส่วนปริมาณก็
อย่างละลิตรครับต่อน้ำ1,000 ลิตร
อย่างละลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับประมาณนั้น
แต่โอเมน่ามันแค่500 ซีซีก็แค่นั้นเพียงพอแล้วครับเพราะมันเป็นความเข้มข้นสูง
โอมิน่าขวดมันจะเล็กกว่า
ใช่เพราะมีความเข้มข้นสูงครับ
ใช้500 ซีซีก็พอคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการฟื้นต้นนะฟื้นต้นจากต้นเล็กที่มันโทรมเนี่ย
ครับ อีกอย่างหนึ่ง
ว่ามาได้เลยพี่
อย่างตัวเนี้ย ปีหน้าจะเข้าประมาณ3เนี่ยมันกำลังจะเข้า3 ปีแล้ว อย่างปีหน้าพอจะทำดอกมันจะอยู่ประมาณ3 ปี 6 3 ปี 7ผมจะให้เขาทำสารแล้ว
เอาลูกเลยพี่
เอาแล้วพอแล้วเพียงพอแล้วครับ
ปีหน้าเกือบ4 ปีคือเอาลูกเลย
ไม่ใช่ผมเห็นมันมีดอกก็เลย
อ๋อมันมีดอก
<laughs> นี่
แต่ปีนี้เราไม่เอา
ดึงโชว์มาเลยดีกว่านี่ดึงโชว์มาเลยดีกว่า
มีดอกแต่ปีนี้เราไม่เอา
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวเราร้อยปีหน้าสมบูรณ์กว่านี้นะ
ปีนี้ไม่เอาครับคือเราไอ้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าผมจะเลือก ให้เขาทำสาร
สวนพี่โอนี่ประมาณ 400 ต้น
400 กว่าต้นใช่
เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับกระบวนการคือทุกสวนนะไม่ว่าจะกี่ไร่เล็กหรือน้อยมันไม่เหนื่อยหรอกอยู่ที่กระบวนการจัดการ เรามีกระบวนอย่างพี่โอเนี่ยเขาวางกระบวนการจัดการเขาดีล่องเขาห่างรถวิ่งได้ทุกซอกทุกซอย
แต่มันเหนื่อยตอนฟื้นต้นนี่แหละ
มันก็ต้องมันพลาดหมดแล้วเนาะ
<laughs> ไม่ถ้าเกิดดูแลเองตั้งแต่แรกก็จบไปนะ
คือคนเรามันก็ต้องมีหน้าที่การงานนะ
<laughs> นะอย่างเข้าใจ
แล้ว FC หลายๆคนก็ถามว่าต้นกี่ปีถึงทำลูกได้เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าผมจะทำนะครับเนี่ย
ไม่ถึง4 ปีประมาณ4 ปีตีประมาณ4 ปีนะ
ก็3 ปีกว่าๆ 3 ปีเลย3
เกือบ
ปีครึ่งนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาถ่ายปีหน้าค่อยมาถ่ายพี่โอเดี๋ยวปีหน้าผมมาถ่ายเลยนะ
ได้ ไม่อยู่
ไม่อยู่ เดี๋ยวปีหน้ามาถ่ายอีกทีนึงนะโอเคนี่ก็เป็นคลิปความรู้ในการที่จะฟื้นต้นต้นเล็กเนาะ
กับ
ไม่ใช่ฟื้นต้นเดียวก็คือบำรุงต้นอะไรใช้ได้หมดส่วนเนี้ย นะไม่จำเป็นต้องฟื้นต้นก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบว่าคือปลูกปกติตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่จำเป็นต้องฟื้นต้นอย่างเดียวนะครับแต่ที่เรามาถ่ายตรงนี้คือสวนนี้คือเป็นสวนที่ฟื้นต้นโดยใช้
ใช้ได้ กับ
ที่ผมบอกกันแหละนะใช้ที่ผมบอกผมจำไม่ค่อยได้นะพอดีไม่ค่อยเก่งเรื่องสวนนะครับก็มาขอความรู้พี่ๆเขานี่แหละ
มันไม่ยากคือผมอะเหมือนที่บ้านอะผมก็ใช้ Enjoy บ่อยมาก คือไม่ว่าจะเป็นสวนเล็กสวนใหญ่สวนเขานึกอะไรไม่ออกผมบอกว่า Enjoy เนี่ยเฮ้ยก็ผลตอบรับมาก่อนดีทุกคน นึกอะไรออกใช้ Enjoy
สวนผมเดี๋ยวเติมตัวอะไรสวนผมใช้แน่นอน
ใช้แล้วค่อยพูด
ผมจะใช้อยู่
<laughs> ลองดูครับลองดู
ไม่ใช่จะก็เดี๋ยวใช้แหละแต่ว่าคือ
พาดูหลายส่วนแล้วดิ
ผมเพิ่งมามีความรู้ไงเมื่อก่อนไม่มีความรู้เพิ่งมามีความรู้เนี่ยตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสวนผมบอกได้เลย
ครับ
อย่างนี้แน่นอนไปลาท่านผู้ชมดีกว่าร้อนแล้ว
ร้อนจริงอ่ะ
<laughs> อากาศร้อน
ร้อนจริง
วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอากาศร้อนมากเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะมาทำความรู้คลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับมาสอบถามจากชาวสวนสวนคนนี้ทีสวนคนนั้นทีสวนนี้ทีเอาความรู้จากประสบการณ์มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมต้องลาด้วยไปกินน้ำกันดีกว่าลาก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกด
ครับ ไป สวัสดีครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผม
ฝากช่องนี้ไหม
ฝากช่องไหนฝากช่องไหนเกษตรขาสั้น
ผมครับอีกช่องหนึ่งคือช่องเกษตรขาสั้นมหัศจรรย์ทุเรียนครับขอฝาก ไว้กับช่องนายตัวเองด้วยแล้วกันครับ
เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ